สวัสดีครับทุกคน เผลอแป๊บเดียวซีซั่นใหม่ของ Delta Force เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ต้องบอกว่า save box ซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ค้างไว้ที่กลางทางที่เซิร์ฟจีนนะ แต่ว่าเมื่อซีซั่นใหม่เริ่มนะ สิ่งที่น่าสนใจหลักๆ เลยก็คือเรื่องตัวละครใหม่นะครับ รอบนี้เป็นคิวของหน่วย Engineer นะครับ Gizmo ซึ่งจะบอกว่ามันเป็น Engineer ที่ทำหน้าที่หาข่าวได้ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ผมตอนนั่งดูเนี่ยมันน่าเล่นมากๆเลย คือตัวนี้เนี่ยทำได้ทั้ง smoke นะครับหาข่าวจากการปล่อยแมงมุมก็ได้ แล้วก็ยังมี skill ทำติดสถานะเยอะแยะมากเลย วันนี้ก็จะมาเล่ารายละเอียดทั้งหมดของตัว Gizmo กันนะครับ อุปกรณ์แรกนะครับที่ Gizmo มีอย่างที่บอกไปนะ มันคือกับดัก smoke นะครับ เมื่อศัตรูวิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี smoke pop ออกมาอัตโนมัติเลย แต่ว่ามันก็ใช้แบบสั่งการ manual ได้นะครับ ให้ smoke มันออกมาเลย คือการที่ Engineer มันมี smoke เนี่ยมันทำให้การรับส้นตีนเนี่ยมันดูง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าไอตัว smoke เนี่ยมันก็ไม่ได้โหดถึงขนาดแบบทำเลือดเหลือครึ่งหลอดแบบ trap ของ Shepherd นะครับ แต่ว่ามันก็ break fight ได้ดีเลย ซึ่งพาเพื่อนเคลื่อนที่ก็ดีเหมือนกัน skill ต่อมานะครับ Sentry Bot ก็คือแมงมุมตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น ulti ตัวใหญ่ขึ้น ไอ้พวกตัวเล็กเนี่ยมันจะปล่อยพร้อมกันทีเดียวเลย สาม ตัวนะครับ เมื่อเจอเป้าหมายเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไประเบิดแล้วก็ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ อันนี้คือโคตรเจ๋งเลยทุกคน คือใช้ทั้งหาข้อมูลในที่แคบได้ แล้วก็ทำ damage ติดสถานะได้อีกนะครับ คือ skill เนี้ยดีมากๆเลยนะในการเดินหาพื้นที่หรือว่าตั้งรับนะครับ คือตั้งรับเนี่ยมันยิงได้ก็จริงนะไอ้แมงมุมตัวเล็กๆอะแต่แบบมัน ดึงสายตาศัตรูได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งเวลาเราใช้แมงมุมพร้อมกับการที่เราออกไป peek เนี่ยศัตรูก็ต้องเลือกเป้าหมายละ เราจะยิงแมงมุมตัวล่างหรือจะยิงคนดี อะไรแบบนี้นะครับ แต่ก่อนจะพูดถึง skill ulti นะครับ ก็อย่าลืมแวะเติมโค้ดเกมก่อน แล้วก็ถ้าคุณอยากเติม Delta Force มาที่ Termcodgame ถูกกว่าเติมเองแน่นอน มีทั้งแบบ Steam และ Garena นะครับ ทั้ง สอง แบบที่เติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองสูงสุดถึงหลักร้อยเลยนะครับ ใส่โค้ด TGHAWKEZ ได้ส่วนลดไปอีกนะครับ ถูกปลอดภัยเติมไวจัดได้ที่ร้าน Termcodgame ครับผม ต่อไปครับผม skill ulti นะครับเป็นแมงมุมเวอร์ชั่นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ความสามารถของมันนะครับคือการที่เราปล่อยไปนะ เป็นการเลือกทิศทางการปล่อยนะครับ เมื่อมันออกไปแล้วเจอศัตรูมันจะตรวจจับแล้วก็ปล่อยใยล็อกศัตรูไว้แบบเคลื่อนที่ช้าแบบช้ามากๆ ไม่ใช่แค่ slow แบบเดินได้นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยก็สามารถแกะได้แล้วก็ตัวใหญ่เนี่ยก็โดนยิงพังได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ skill เนี่ยผมไม่แนะนำเลยในการที่จะใช้เปิดเป็น skill แรกนะครับ เพราะว่ามันโดนยิงพังง่ายแน่นอนนะครับ เราควรจะต้องมีเพื่อนช่วยดึงความสนใจหรือไม่เราก็ต้องปล่อยตัวเล็กเนี่ยไปป่วนเป้าป่วนสายตาศัตรูก่อนที่จะปล่อยตัวใหญ่นะครับ คือตัว skill ulti ตัวใหญ่ครับ มันเหมาะสำหรับการที่เรารู้ตำแหน่งชัวร์ๆแล้วว่าศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วปล่อยเข้าไปมันจะมีประสิทธิภาพสูงสุดถ้าใช้หาข่าวผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะ ใช้ตัวเล็กดีกว่านะครับ แล้วก็ความสามารถติดตัว passive นะครับ จะเป็นการที่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆเนี่ย recoil ปืนเราเนี่ยจะน้อยลงนะครับ บอกเลยว่าเก่งแน่นอนตัวนี้นะครับใน Operation นะ หาข่าวได้ คุมพื้นที่ได้มี smoke นะครับ คือทำสามอย่างนี้ได้ในตัวเดียวกันนะครับ ส่วนวิธีการเล่น Gizmo คร่าวๆเลยนะ คือแน่นอนมันมี trap กันตุ๋ยที่เป็น smoke นะครับ เบรกศัตรูในจังหวะที่เราคาดไม่ถึงเนี่ยได้ดีเลย แล้วก็ก่อนที่เราจะเข้าพื้นที่ที่เราไม่มีข่าวนะครับ เป็นพื้นที่ที่เรามองว่ามันน่าจะอันตรายเนี่ย เราก็สามารถปล่อยแมงมุมตัวเล็กเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ได้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเราเจอศัตรูเพื่อนพร้อมเล่นก็ปล่อย ulti เข้าไปฆ่าได้เลย แต่ว่าก็อย่าตายใจไปนะว่าโดน ulti แล้วจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันโดนล็อกแค่การเคลื่อนที่นะ การยิงปืนของศัตรูเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ คือถ้าศัตรูโดนใยแล้วแต่ว่าฝั่งศัตรูเนี่ยตั้งสติได้ดีพอก็อาจจะโดนสวนตายได้เหมือนกัน เราพูดถึงข้อมูลแล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆไปแล้ว เรามาดูข้อดีข้อเสียของตัวนี้กันดีกว่า ข้อดีนะทุกคนมันคือ Engineer มันคุมพื้นที่ได้ดีนะครับ แล้วก็ความสามารถมันหลากหลายนะ ไม่ว่าคุณจะเล่นแบบตั้งรับหรือเข้าไปบุกเนี่ย มันก็มีตัวเลือกให้ใช้งานได้เยอะนะครับ ตัวนี้หาข้อมูลให้ทีมได้นะครับ โดนตุ๋ยยาก แล้วก็ teamfight ก็เก่งนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยตัวนี้เนี่ยไม่เหมาะกับการโซโล่เลย ถ้าเราดู skill ที่ผ่านมานะ มันต้องการใช้เวลาในการ set up นะครับ หุ่นที่ดูเหมือนจะ โอ พี เนี่ย ถ้าโดนเล็งยิงก็พังง่ายๆเลย ถ้าเรามาคนเดียวนะครับ ถ้าใช้งานแบบเดี่ยวๆ ไม่มีเพื่อนช่วยดึงความสนใจ หรือว่าฝั่งศัตรูเนี่ยเขารู้วิธีการยิงหุ่นแมงมุมของเราได้แม่นยำเนี่ย ก็ถือว่าใช้งานยากนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากๆเลย ถ้าเรามีเพื่อนร่วมทีมที่มีการสื่อสารที่ดีนะครับตัวนี้ก็จะเหมาะกับผู้เล่นสายคิดวางแผนนะครับ เป็นผู้เล่นที่รอบคอบช่วยคุมจังหวะการเล่นให้เพื่อนนะครับ ถ้าสำหรับผมแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับ map คุกมากๆเลยนะครับ มันจะมีหลายๆมุมเลยที่ลูน่าเนี่ยสแกนแล้วไม่เคลียร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่ไปมุมแคบได้ละเอียดกว่าลูน่านะในการสแกนนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับ Gizmo นะครับ เดี๋ยวเข้ามาเต็มๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมมาเล่นรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ก็เหมือนเดิมนะก่อนที่ตัวใหม่จะมานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวซีซั่นใหม่เข้าเจอกันแน่นอนกับ Gizmo